สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องการทักทายสบายดีเนาะพบพ้อกับบ่าวคำแสงบ้านนา แล้วก็น้องรัดสายกิน
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัตน์
ขึ้น ใส่กระตาพูดขึ้นเลย
โอ้ย มันสูงดีนะ
ใช่เลย มันนอนลง
สิไปอาหาหมู่ทุกคน
สิไปหากินแกงหน่อไม้จักสิได้กินจักบ่นี่
หาว่าท่านเห็นอยู่บ้านนี่
แต่ว่า
มัดบ่ หมู่บอกให้ซื้อน้ำแข็งไปจ้ะ ไปทุกคน
โซดาบ่มีโซดาเลยไป
ท่านมีมันมาขับไปคอมเมนต์บ่ อุ้ยอยากรถใหญ่อุ้ย เดินทางต่อ
ตอนนี้ก็สิไปหาหมู่น้องรัดเนาะ อยู่ที่เวียงจันทน์นี่เลยพี่น้องออกจากที่เฮาพักมาประมาณ 5-6 กิโล7 กิโลแต่ว่ามาช้าก็คือเฮาหา ย่างแหวะบ่จัก
น่ะ อีกแล้วบ่ โอ้
เรื่อง
มันขี้หิน
แม่นแท้ๆเลย
จะบ่มักสูบยามเช้า แม่นเด้อนะ โอ้ยยางรถอันนี้หลายเทื่อเลยทุกคน
เดี๋ยวไปส่งตอน
จะไปส่งเขาก็จะออกมา โอ้เมื่อยน้ำยางรถอันนี้มักหลายเทื่อหลังจากมันเป็นหยอดยาง
ย่างรถหัวเลยพี่น้อง
เลยเลย
เอาไปส่งน้องรถน้องรัดหาหมู่ก่อน
มันเป็นน้ำยางหนอกหรือยางไหนเด้อยู่บ่ได้ อ่านเบิ่งซื่อค่ะ
ฮะ
มันมาอยู่อพาร์ตเมนต์ เขาออกไปอ่านคอมเมนต์ค่ะ มาเบิ่งโทรศัพท์
นี่เลยอพาร์ตเมนต์เบิ่ง
เออให้อ่านชื่อก่อนเฮ้ย จักแม่นหรือบ่อ่านมันก่อน อันตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วทุกคนรถหลายหลายจนวินหัว
นี่เชย
โอแม่น
ข้ามพันได้เลย
อันนี้คนละอัน ที่เขาซอยนั่นแม่นบ่ รถที่เขาซอยนั้น
ข้ามพันและปักหมุดอยู่นี่
ก็เบิ่งสิล่ะมันบ่ได้ถึกเลยค่ะ
นี่
เพราะเส้นทาง นั่นเด้
โอ้
เฮ็ดจั่งใดอะนะหมุนเบิ่ง เดี๋ยวรู้แล้วเนี่ย ปื๊ด อยู่ไสล่ะ จอดนี่แหละจอดนี่แหละ ฮันเด นี่รถ โอ้ รถหัวเฮ้ย ขี้
ไม่บ่
โอ๊ยรอ53จะเห็นฟ้า
มาเคลียร์ เดี๋ยวซักให้
เอาเครื่องมาใส่
เอาไหม
ไปรีบให้จอดที่คุณรถ
อันนี้
จะเอาอันนั้น
บ่จะไปอันนี้ก่อน
ไปเอามวยวะ
เอาขึ้นไปส่งก่อน
ฮะ
รถหัวเฮ้ย
เอาหิวที่เลยได้อยู่
เครื่องทั้งสายนี่
เอาหัวอยู่ใส่
มันแบบมันบ่มีลม
นี่สิไปอันนั้นก่อน
เราหาสามเห็นเนาะเฮ้ย เราหาสามเห็น
อ้าวรถที่ฉันมาถือวะ
ถูกอยู่แต่
เงินที่เลย จะบอกคันคำพัน
เอ
แม่นวะ
อคำพัน
คอยขึ้นรถอพาร์ตเมนต์อาศัยสวรรค์ตัวคำพันเอาสันโอ๊ย
ไปบอกคำพันเสิร์ชหาคำพันบ่เห็น
นี่ อันนี้นะตอนนี้กูเลือกตลอดเลยต้องกูบอกเขาตลอดว่าคำพันคำพัน
ขอเงินนะ
ขอเงินอีกแล้ว
แต่กูเคยอยู่คำพันนะกูก็ลืมว่ากูไปเบิ่งขึ้น
ขีดไว้ เอาไปไว้ทันได้ขีดไว้นี่
บ่ จะไปเฮ็ดหยังก็ดิกระดอก
มันเวลานี่นะ
ฮะ
เอาไปหันหีดกระเป๋าขวดนี่
เอานี่เอา
ฮะ บ่เห็นเลยอยู่ใส่เลย บ่แม่น ไปแล้วทุกคน ไม่ใช่เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เออ หัวมือหัวกูบอกหัวมือ ทุกคน
กูกับว่าได้เบิ่งอีกแม่
เออป้า
มึงมาตามโลเคชั่นอยู่ติ
เออ
บ่ได้เลาะทางอื่นติ
โห
เออใครอยู่
ของดูดามาเห่าเฮ้ย
พี่เอามาตังมาพี่กูบ่มีสามใส่สับ
ทุกคน อุ้ย ป้า
กูว่าสิพามึงเบิ่งเหือนกูขี้คร้านขับรถ
นี่ผู้สาว
โอ้ยใหญ่
อันบอกข้าวหันอพาร์ตเมนต์คำพันคำพันที่ใช้คำพันเสิร์ชหาก็บ่เห็น
อยู่ อยู่ทงโปงหันเดตะกัวตะกี้กูเคยอยู่หันแล้วกูก็ลืมตลอด
พูดนะ
ว่าตัวนี้ท้ายสวรรค์
อยู่อพาร์ตเมนต์คำพันเด้อเฮ้ยข่าวเวิร์กหมดแล้ว
จ้ะ
ใช้ละแกงใหม่
เด้ในหมอ
เออ ไปกินแกงมาใหม่เด้อเฮ้ย
มีปีกปลาตะมโคงแกงใหม่
ป้า ป้า เฮ็ดเองวะนี่
เฮ็ดอยู่หาง
ว่า
เอาก็เฮ็ดเองเฮ็ดอยู่หาง
เออไปเฮ็ดที่หานเขา เดือนเท่าไหร่นี่ เป็นเดือนเป็นปี
11,000เดือน
เดือนละหมื่น ป้า
300 เดือนโอ้ยของกู
ทุกคน อันตอนนี้เราก็มา5 โมงแล้วเนาะเดี๋ยวสิเซตใส่วาโซก่อนว่าเพิ่นสิมาหาอยู่บ่ทุกคน เออเดือนละหมื่นเฮ้ยเดือน7 ล้าน ว้าจิโต เงินเดือนเฮายังบ่พอทุกคนจักหน่อยจังถากันเนาะเพราะว่าไอ้คำแซงก็สิไปจอดรถทุกคน รถหัวอีกเด้ เมื่อยน้ำโดดอันนี้ โอ้ยเก็บสะ
ป้าถูกของกินขึ้นไล่แต่ข้าน
เออ
จ้า
หมูมาหาทันทีเนาะ
ป้า
อ้าว
ก็ถือเกียรติแต่น้องรัดแล้วนั่นนี่ยิ้มไปเปื่อยแล้วแหละ
ถือเจ๊กันเลยเฮ้ยแกงใหม่ ฝากไปกินพิซซ่าไว้เชื่อกินเหล้าเจ้า กินแกงหน่อไม้
พิซซ่ายังคอยกินซองค่ำ
พิซซ่านั่นอันนี้บอกคำอะไรอยู่ มันมีหาดของฝรั่งอาหารน้อยๆมันแสบนะ
เออบ่แม่นอาหารอิตาลีบ่จ้าตัวมันถือ มากลับมากินข้าวอยู่เพื่อนหมู่ทุกคนหมู่โทรเอิ้นหมู่แซด หาตั้งแต่เฮาบ่ทันได้ออกจากบ้านเซมัน ถ้าพี่ว่าคิดว่าสิมาแวะเวียงก่อนนั่นแท้บ่ได้แวะเวียง
มีตำกระปู ตำกระปูมีเผาปลานิ่น มื้อนี้กินพันปลาเนาะ อยากเฮ็ดอีหยังอันโซดาโซดา
กินเหล้า
กินเหล้า
อาโก
ภาษาขี้เหล้า
ขอละว่าชวนชี แช่หยังจักอย่างนี่แหละ
น่ะคือคอยเลย คือนะ
เจ้าว่าสิเอามากินเหล้า
ตำกุ้ง
อันนี้ก็แกงเองมื้อนี้
เออเองเองอยู่ห่า
ให้แกงเอาแกงเองอยู่หานี่เลย
เอา
เอา
อยู่ห่านเขาแกงเอง
ก็อยู่หาแล้วก็เก่งเองประมาณนั้นนะ แต่อยู่นี่มันบ่มีเครื่องเลย ที่ค่ะ
เราซื้อเครื่องซื้อของไปแล้วก็ไปแกงเอา
โบเครื่องของเขาไม่ครบ
เขามีครบหารแกง
โอ
แต่ว่าเฮ็
้
นมใหม่หารอันตำกิน
ดเอง
อ๋อ
แต่ว่าทำเองค่ะ
แต่ละหาดเราไปนั่นน่ะก็ได้บ่
ฮะ
เราไปแบบเราไปเฮ็ดเองก็ได้บ่แต่ละหาด
โมโหและอันนี้หารคนหูจักนะ
เออ
คนอุตส่าห์
มาฮอดเลยพี่น้องคำแซงไปเอารถไปอันนั้นเนาะ
เสียจักหน่อย เสีย
บ่หลายดอก หน่อยเดียว
ไว้ไม่เดียว
มื้ออื่นต้องเอาเข้าอันนั้น ไปเอาเข้าศูนย์พี่น้อง
อ้าว ก็แล้วจ้ะ
หมอนี่
เฮ้ยเต้าแก๊ส
ไปเอารถไปตากยางซื่อๆยังบ่ได้อันนะไปเปลี่ยนยางซื่อๆบ่ได้เช็คว่าซั่นซะเพราะว่ายังสิเช็คน้ำมันเครื่อง
มาคน
เช็คสเตอร์รถ โซ่รถหั้นนะแล้วก็พวก ในรถหั้นแหละเนาะเราต้องเอาเข้าศูนย์เขาสิเช็คให้เบิด
อันนี้ มันทั่วแมันบ่ จะเอาไปแล้วมันทั่วเปลี่ยนยางแล้ว เพราะว่ามันเป็นน้ำยางหนอก เปลี่ยนทับผงเปลี่ยน3-4 มื้อนี่หัวอีก มาคนกินข้าวเบิดนี้เขาจะเมื่อ <laughs> เดี๋ยวตังมาให้
นอนจาก 2-3ตื่นขึ้นมากินยังบ่เบิด
หมูจะนั่งเต็มเด้อ มาตุ่มเอาเบิ้งเบิ้ง ให้ผมให้เด้อ นี่
พันปลาแกงหน่อไม้ว้าว เป็นตาแสบแท้มื้อนี้
แซ่บ เคยเป็นแม่ค้าได้นี่
แน่นอน
เฮ็ดอันนั้นกินเฮ็ดเป็นกับทุกอย่าง
ขายของออนไลน์บ่
ขายของกินนี่ล่ะ
<laughs> หรือว่าเป็นแม่ค้าขายของ
เปิดช่องเรือเจ๋งว่าช่องเรือ คนเจ๋งย้อนยังได้
ไม่กินเอง
บ่เมาแล้วก็ขี้ขานคาย
เตียกระดูกซื้อมาขายเบียร์กินเอง ของกินก็เน่าบ่ขายเมา
อ่ะจับคอยล้างมือก่อน
เอา
อันนี้
อันสายบัว
บ่แม่นว่าเจ๋งย้อนบ่มีลูกค้าเจ๋งย้อนแม่ค้าขี้ขลาด
จริง ไม่ขาเมา เดี๋ยวชิมตามหงก่อนทุกคน
จักเป็นตะกินระบบ จักเป็นตะกินระบบเอ้าขนาดตำยายเพิงเขาไว้เป็นทิศเขายังกินได้
เออ จะก็ใส่สารกันบูดบ่จักตำใหญ่เพิ่ง จะว่าอยู่ได้เป็นทิศเป็นเดือน
โอ้ยตอบ
ดีไหลด้วย
ซุปมันออกมาแล้วบ่ได้
บ้านงานกับ อันอยู่
ฮะ มันพอหมู่บ่หรือ คน อยู่ไสอยู่ ประตูไส
อืม
มันว่ามันสิมา แต่ว่ามันยังนั่งอยู่ แม่นบ่
เอาแม่งไม่เห็นเลย ก็ได้แต่ แกงหน่อไม้ กอง
ฮะ ใส่เฮ็ดอยู่บ่ หรือว่าบ่ใส่เฮ็ดถ้าบ่ใส่เฮ็ดก็บ่กินเด้
เจ้านี่ค่ะ
เอาหก
ปลา สิบ่กินเบิดคืนเลย
อะ
สิบ่กินเบิดคืนค่ะ
จ้า กินโลนะ
เดี๋ยวกินถาว่าซุปซ่าๆเพิ่นสิมาเพิ่นคือสิมาเอาเลยทุกคน
นั่งกินเบียร์อยู่เนี่ยแหละ จะสิได้มาจักบ่ เดี๋ยวเรากินแล้วก็โทรถามอีกเทื่อนึงว่าสิมาบ่
อืม
ถ้าบ่มาเราก็ออกไป บ่รู้ว่าสิทันหรือบ่ อันเขาเปิดน้ำพุอิหยัง
ก็เปิดหอจักโมงเลย
พี่ใช่
บ่สงสัย
โอ้ยเขาสิบ่ปิดเดี๋ยวบ่จังหน่อย
อ้าว
เห็น
บ่ทันแล้ว
ว่าสิไปทันไผแสงสีอันน้ำพุ
โอ้ สิไฟแสงสีพุ่นแหละแต่5 โมง6 โมงพุ่น อันนี้ก็ 6 โมงแล้ว
เขา เริ่มสิปิดแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
ปิดแล้วบ่จัก
8 โมง
น้ำพุก็บ่ทันซ้ำ
อื่นจ้ะ
มีแต่มื้ออื่นพุ่น มื้ออื่นคอยรอแบบไปพวกวัดที่สะกอกศรีสะเกษอิหยังหั้นเด้
เออ โอ้ยว่าอยู่ไทยมันขึ้นในแผนที่วัดศรีสะเกษ เขาผิดบ่อนบ่
คือหยังล่ะ
ฮะ
มันวัดบ่
มันคือหยังล่ะ มันคือหยังล่ะศรีสะเกษ
วัดเก่าวัดหลวงพ่อ
อ๋อ
เป็นวัด
ชื่อวัดศรีสะเกษ
ก็คิดว่าเป็นอันจังหวัดศรีสะเกษ
ไปพิมพ์ใส่ Google Maps มันสิบ่บอกไว้พุ่นบ่
บ่เฮ้ย อืมจักสิมันก็ขึ้นมาอีกดอก
ตำบอกมาอันนี้แล้วเนาะ
เอาโทษเลยนะ
ตำบอกมาอันนี้แหละ
เออ
ที่พักนี่แหละ
คำพันเพิ่นว่า
คำพัน
เอา
หายเธอได้บ่เนี่ย
เห็นคืนซ่องบอลบอลหนึ่งอัน
อยู่ปุ่น
สามกับบอลนี่บอลที่สามอยู่นี่มันขึ้นอันยัง
ใช่ไง
สายสว่าง
สายสวรรค์ห้าอันในคำพันเอาอยู่ไซ บ่หันเขามาเด้
หักอัน เกินแทนที่นั่นเขาอยู่นี้
แต่ก็มั่นใจขนาดได้ว่าตัวเองส่งถึงแล้วก็อ่านเบิ่งเลย
จนเขาโทรใส่ก็คือแบบ
ปักมดน่ะปักมดในถึงแล้ว บัดบอกซื้ออันนี้พอแบบไปบอกคำพัน
บ่แพงนะบ่เขา บ่แพงเขา
จมอยากกินตั้งแต่โดนๆนะแกงหน่อไม้
น้อง
ได้กินชมใหญ่เลย
เป็นเวยมาก
นี่คือยัง
ไล่บัว
กินกับอันนี้บอก
อืม
ทำอะไรบ้าง อันไหนหนึ่งเดินลองชิมดู
ธุรกิจบนใบนะวันนี้เลย ที่เราต้องขอ มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน
ไส้บัวบ่เปิด
ไหลไหลไหล
ไหลบัว
เออไฟบัวแหละคันไล่มันจะเป็นหา
เออหาบัว
เอาหน่อยนึงสิชิมดู เออ
ไม่ใช่ขายไม่ถูกมัน
ทุ่นกับบ่เคยกินคือเก่า
เอาเนาะ
ได้ยินแต่โม่ว่าทุ่น
ไม่เอา คือกินตำช่วยอยู่ไทยไม่ใช่มันเป็น เออใช่
อืม เรื่องกับเรากับเราอ่ะ
มันเป็นกระดาวกระดาวมันเป็นอะไรเป็นกระดาวกระดาว
เป็นแบบ เจ้า
เออเนี่ยจ้ะ
เจ้าขาว
เจ้าขาว
เป็นแบบแบบเขายำมันคืออธิบายยังไง
ฟองน้
ฟองน้
โอ้ ยำมาพองหนามบาด
ำยามนี่ตอนยังหน่อยดิ
แห้งหน้า
ก็บอกเลย
ว่านะเป็นบ่านี่เป็นยำพองหนาม
คือกินขนมจีนที่มันเดี๋ยวคือฟองน้ำ
ฮะ
ขนมจีนว่าเป็น
โฟมเขาเอาเขาเทียบใส่โฟมมันเพื่อจะเทียบใส่ฟองหนาม
เออคุณโฟมบอกผิด ปลาตัวมักไงโตเท่าไหร่นี่เฮ้ย
80
ป้านกับเขาเอง
80
บ่แล้วปลาเนี่ยเขาเข้าแล้ว มันบ่เข้าเลย
เราถามมันยังก็ว่าเฮ็ดเองเฮ็ดเอง
เอาเอง จะเห็ดเองเห็ดที่ห้า
ถือใจถือใจพี่น้อง ได้ถ่ายอยู่บ่มาเนี่ย
อันนี้นะพอกินอยู่บ่วะ
บ่
ฮะ
30,000
เออน่ะ ก็คิดว่า
หม้อหนึ่ง 30,000
70-80เฮ้ย
ยังมออันนี้
หม้อหนึ่งแกงใหม่
เขากินเนาะ
เปียดเอาเองจนว่าอันนั้นเนาะ
เออจักว่าละ
อันนี้
เกลือแป้งนัวถอกใส่ถอกใส่
25,000
25,000เขาคิดว่าโตโค
มันก็เห็นอยู่ก็ถอกถุงถุงเดียว
เออ 25,000 ปลา80,000โอ้อยู่เมืองหลวงคือว่ายังอันนี้อยู่ได้ฮะ
มันก็แล้วแต่หา
เนาะ บางหางกับเป็นแสนก็มี มันอยู่ไทยตัวใหญ่นี่ ประมาณ ตัวละ180
เขาถามว่า
ว่า
มาในไทยแล้วบ่
อืมถ้าจะมา
เออเขาก็ถือแล้วแต่ว่ามันบอกว่ามาในไทยแล้วบ่ในไทยจะมาเออ
ถ้าจะมา
ถ้าข่อยมา
เออ
วันนี้ก็เห็นมันถ่ายแล้ว
เออไทยเขามาหอส่วนน้อยหนึงเดี๋ยวว่ากัน
ช่างก็ต้องทายได้
ข่อยไทยแล้ว หน่อยนึง
คันบ่มีข่อยตายแล้วนะเขาบอก
บ่มีเจ้าเขาก็เอาผู้ใหม่เออ
จักสิกินอิหยังเนาะกินแกบบ่จัก
บ่มีเจ้าเขาเอาผู้ใหม่
กำลังสิมีคนเอา
เนาะเกาะ
กำลังสิมีคนเอาไปจ้ะ
อุ้ย บ่ได้แล้ว กินเมี่ยงปลาเด้อทุกคน กินหาคนก็บ่เบิดดอก มันหลายแฮง
ไปเทปบ่มื้อนี้ ไปเที่ยวไปตืดตืดตืดอยู่หั่นนะตอนเช้า
เมื่อยเมื่อย
หึ
เมื่อยวะ หมู่ชวนไปอยู่จัก
บ่
สิว่าจั่งใด
อันนั้นนะ ไปเทป
จักสิได้ไปหรือบ่
ไปเทป หูจักนี่นะ อืม
บ่ ไปรู้จัก หมูหันจะไปโกลัง
โอเคพี่น้อง
โอ้ยกูลังปานนี่บ่มีโต๊ะแล้ว
อืม
จบคลิปไว้เนาะ นี่แต่ว่าไปติดตามในคลิปไหนพี่หนาเด้อ
อืม คลิปนี้ก็ขอบใจหมู่หลายๆเด้อเฮ้ยเด้อ
ขอบใจสาวข้านเนาะ
สาวเวียงจันทน์
มื้อนี้ กินข้าวอิ่มข้าวแลง มากินข้าวแลง
กินสมใจอยากเลย ไปทางงานอยากกินแกงหน่อไม้อยากอยาก
ออกจากแต่บ้านผมบ่ทันได้กินจม เพราะว่าอยู่บ้านพากันกินมื้อสองมื้อกินเทื่อนึง
ออกมาเลยบ่ได้กิน
ไปกินหน่อไม้ต้มอยู่ แต่ว่ามันก็บ่คือหน่อไม้แกงเนาะ
กินเด้อเงินเดี๋ยวอู
ขี่รถจาก บดแข้งตั้งแต่ไต่หอดเนื้อมาไต่
จนเหนื่อย จนหายไว้หน่อย บ๊ายบายทุกคน